มันไม่เกี่ยวกับคลื่นที่ไปไม่เกี่ยว มันเกี่ยวที่เราอะ
คือพอมีกระแสไม่ดีเข้ามากระทบ
ไม่เปลี่ยน
พอมีกระแสพลังงานไม่ดีเข้ามากระทบเนี่ย
เอา ว่าไหม
ในขณะที่เรากำพระแล้วก็มองภาพหลวงปู่ตรงเนี้ยมันจะสามารถเหมือนครอบแก้วแล้วไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้าได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่
เหมือนกับครอบวิมานไปในตัว
ใช่
ถ้าเรานึกบ่อยๆนะคะมันก็จะกลายเป็นเราจะบันทึกแต่กระแสพลังงานที่ดีพลังงานของหลวงปู่ถึงแม้จิตเราจะแวบไปบ้างหรือ ตาเห็น สิ่งไม่ดีแล้วมันเข้ามามันไม่บันทึกใช่ไหมคะหลวงตา
<laughs> ถ้าเรามองภาพท่านอยู่เนี่ย มันไม่ไป ถ้าเราไม่มองเนี่ยไปนะ ถ้าเรามองภาพท่านอยู่แล้วก็กำพระ แล้วก็สวดไปด้วยเนี่ยมันไม่ไปไหน
ฉะนั้นการที่เราฝึกแบบนี้ เราจะเป็นคนที่มีประโยชน์ได้เนี่ยเราต้องหมั่นนึกถึงหลวงปู่บ่อยๆ
ใช่
นึกถึงพระบ่อยๆเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการนำพลังงานนั้นมาใช้
ใช่
เราสามารถเปิดเครื่องแล้วใช้ได้เลยไหมคะหลวงตา
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการตั้งกองบุญแผ่เมตตาปรับภพภูมิส่งวิญญาณได้หมด
มันไปได้หมดแหละ
ค่ะ แล้วเมื่อวานหนูคุยกับหลวงตามันมีอยู่เรื่องหนึ่งว่า เวลาแปลกมากคือใครที่สวดจักรพรรดิเนี่ยขับรถแล้วชอบหลง หลงไปในที่ที่ไม่เคยไปนะคะหลวงตาแล้ว พอไปศึกษาอีกทีมันเป็นที่ที่เกี่ยวพันกับ หลวงปู่เกี่ยวกับพระเจ้าตาเกี่ยวกับ สิ่งที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทั้งสิ้นแล้วพอไปถึงเนี่ยด้วยความไม่รู้บางคนนะคะหลวงตาพอหลงแล้วเกิดอารมณ์ โมโหหงุดหงิดลืมสัพเพค่ะหลวงตา พอกลับมาบ้าน ปรากฏว่า จิตเขาอะค่ะ ยังนึกถึงตรงนั้นอยู่ตลอดเวลา แล้วเหมือนจะมี ภูมิมาคอยเตือนว่าให้นึกถึงเขาให้แผ่อย่างเงี้ยค่ะหลวงตาเราสามารถ ย้อน ด้วยจิตได้ไหมคะ
ได้นะพูดถึงที่ไปสัมผัสอย่างนั้นน่ะเขาตกภูมิอยู่ ที่เขาเกี่ยวกับเราเกี่ยวกับหลวงพ่อ เกี่ยวกับหลวงตา เราก็เลยจำได้เพราะเขา นึกถึงเรา เราก็จะไม่ลืมเลย
อันนี้นี่คือเราเคยมีส่วนเกี่ยวพันในสถานที่ไหมคะหลวงตา
ใช่ ใช่
แล้วเขาก็ดึงเราไปใช่ไหมคะ
ใช่
เวลาที่เราย้อนกลับไปตรงนั้นนะคะหลวงตา เราสามารถน้อมพลังงานหลวงปู่แล้วอธิษฐานให้หลวงปู่ปรับภูมิและส่งไปเกิดได้เลยไหมคะ
ถูกต้อง
ไม่จำเป็นว่าจะต้อง กลับไปที่เดิม
ไม่จำเป็นก็ได้
ค่ะ
แต่พอเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เอาอีก เขาเปลี่ยนจริงๆแต่บุญเขามีน้อยเนี่ยเขาก็ต้องนึกถึงเราอยู่ดีอ่ะ
คราวนี้ในเรื่องของการ